สวัสดีครับ ผมทองดีบุตรวงศ์ ครูเกษียณอายุราชการ วันนี้ผมมีคลิปความรู้เกี่ยวกับ วิธีตัดต่อโซ่จักรยานมอไซค์อย่างง่ายๆครับ ผมขอเสนอคลิปเลยนะครับ รถคันนี้ เป็นจักรยานฟิกเกียร์นะครับ ซึ่งผมก็ได้ ใช้ ขี่ออกกำลังกาย ในในช่วงเวลาเช้าเป็นประจำทุกวัน นะครับ นะปรากฏว่า นะ โซ่ขาด นะครับโซ่ขาด นะ เลยผมก็ได้ จะมาทำการ ตัดต่อโซ่ครับซึ่งซึ่งโซ่นี้ผมได้ซื้อมาใหม่นะครับ นะ โซ่เดิมที่ขาด โซ่เดิมที่ขาด ก็อันนี้แหละครับ นะโซ่จักรยาน ฟิกเกียร์ ครับอันอันนี้ขาด ครับ จักรยานฟิกฟิกเกียร์คันนี้ผมก็ได้เปลี่ยน ได้เปลี่ยนเป็น ฟรีเกียร์นะครับ นะ เพื่อใช้ในการออกกำลังกายเพื่อสะดวกต่อการออกกำลังกายครับ อันนี้ผมผมโซ่อันนี้ที่ขาดผมลองนับดูแล้ว มีเก้า เก้าสิบสองข้อนะครับ เลยผมก็ได้ซื้อ ซื้อโซ่ มาใหม่นะครับ เนี่ยอันนี้ผมได้ซื้อโซ่จากร้านมาใหม่ ครับ อันนี้มีจำนวนหนึ่งร้อยสี่ข้อ นะครับ ซึ่งมีคลิป เนี่ยซึ่งมีขั้ว ล็อกโซ่นะครับ เนี่ย เสร็จแล้วก็มีกิ๊บล็อกนะครับ เนี่ยอุปกรณ์นะครับที่ซื้อมา อันนี้ผมซื้อมาจากร้านก็เส้นหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ ครับ อันนี้โซ่อันนี้ผมถอดมาแล้ว นะครับอันนี้ผมก็ได้คลายน็อต คลายน็อตล้อหลังอันนี้ออกแล้ว นะครับ ผมก็จะเอามาทาบนะครับ ทาบ ทาบดูเพื่อทำการตัดต่อโซ่ นะครับ อันนี้ผมก็ลอง อันนี้ผมลองใส่ดูแล้ว ครับ ลองวัดขนาดโซ่ และจะได้ทำการตัด นี่นี่ผมกะ โซ่โดยประมาณแล้วขนาดนี้ นะครับ ผมก็จะได้ทำการตัด ครับ ตัดโซ่ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบข้อพอดีเลย ครับ เนี่ยการตัดผมก็ใช้ ใช้สเตอร์ สเตอร์หน้า ครับ ของ ของรถมอเตอร์ไซค์เป็นเป็นที่วางครับ เนี่ย จะวางพอดีเลยเพราะมีรูเสร็จแล้วก็ใช้ค้อนตอก ตอกแกนยึดข้อต่อโซ่ ผมตอกลงไปแล้ว แล้วใช้น็อต น็อตวางให้มันสูงสูงอีก เพื่อ นะครับ เพื่อเวลาตอกแล้วแกนน็อตจะได้ไม่ไม่ติด เนี่ยอันอันนี้ผมตอกมาแล้ว เนี่ยแกน แกนที่ยึดโซ่ก็จะโผล่ออก ครับ ต่อไปเราก็ใช้ ไขควงตอก อีกครั้งหนึ่ง ครับ เพื่อจะให้แกนข้อต่อโซ่หลุดออก แล้วใช้ตะปู ตะปูตอก อันนี้เราอาจจะใช้ตะปู ตอกคอนกรีต ครับแต่อันนี้ ตะปูตอกคอนกรีตผมไม่มีผมก็ใช้ตะปูไขควงตอก เสร็จแล้วอันนี้ผมใช้ตะปู ตอกสังกะสี ตอก ตอกไปครั้งหนึ่งครับแกนก็จะหลุดออกพอดี ครับ แกนแกนข้อต่อโซ่อันนี้หลุดออก ครับ เนี่ยที่ผมตัดออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบข้อพอดี ครับ เนี่ย ตัดออกแล้ว ตัดข้อต่อเสร็จแล้ว นะ เราก็จะได้นำไปทาบ ทาบกับเฟืองล้อ นะ ล้อจาก เฟืองหน้าหลังครับ เสร็จแล้วเรานำ ข้อต่อ เอามาใส่ครับ ใช้ประกับยึด แล้วก็ใช้กิ๊บล็อก เวลาเราใส่กิ๊บล็อก อันนี้เราจะต้องใส่ให้ถูกทิศทาง ครับ ให้ด้านหัวมันมน ไปไป ไปทางด้านขวามือ ครับ ครับ อันนี้ถ้าเราใส่ทิศทิศถูกทิศทางแล้วโซ่จะขาดยาก นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่กิ๊บ เมื่อใส่เข้าที่แล้วเราก็ขัน ขันน็อต ครับ ขันน็อตหางปลา ครับ ครับ อันนี้เราก็ขัน ขันน็อตหางปลาให้ให้เข้าที่ครับ อันนี้รู้สึกน็อต ตัวขันน็อตหางปลามันจะเบียดเบียดกับโซ่เราก็ขยับ ขยับให้ให้เข้าที่ ครับอันนี้ผมกลับกลับข้างใหม่ อันนี้ผมใช้ประแจเบอร์เบอร์สิบห้า ครับ นี้จะขันได้ได้พอดี ครับ อันนี้การใช้ประแจขัน เราก็จะต้องดูดูขนาดน็อต ขนาดของน็อตด้วยว่าจะ ว่าจะใช้ขนาดเบอร์อะไร ครับนี่แล้วก็ขันน็อต หางปลาให้ได้ขนาด ตึง นะครับพอประมาณ ครับ อันนี้เราก็ ขันให้เข้าที่นะดูความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยอันนี้อันนี้การตัดต่อโซ่ก็เสร็จเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้การตัดต่อโซ่นี้ เราสามารถ ไปไปประยุกต์ใช้ กับการตัดข้อต่อโซ่ของรถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ ครับ คลิปคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้ ผมก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับผู้ที่ใช้รถในชีวิตประจำวัน จะได้นำไป ประยุกต์ใช้นะครับในเรื่องการ ตัดต่อโซ่ ครับของรถจักรยาน และมอเตอร์ไซค์ครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ นะครับ ถ้าคลิปนี้นี้มีประโยชน์ผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามด้วยนะครับขอขอบคุณครับ